วันนี้ เราจะมา ไล่น้ำมัน คาร์ดนะครับ ไล่น้ำมันคาร์ดถ่ายน้ำมันคาร์ด อุปกรณ์ก็มี ประแจ ประแจแหวนเบอร์แปด หนึ่ง ขวด ไว้ใส่น้ำมันคาร์ด แล้วก็สายยาง สายยางแค่นี้ครับ สั้นๆแค่นี้ สามอย่างนี้นะครับ ถ่ายน้ำมันคลัตช์ อุปกรณ์ง่ายๆครับทำง่ายๆไม่ยาก โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู วิธีทำกันเลยครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นปั๊มปั๊มคลัตช์ล่างนะครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นตัวเราจะไล่ลมออกน้ำมันตรงนี้ ต้องต้องถอดฝานี้ออก ฝานี้ออกแล้วก็เอาประแจ แจเบอร์แปดขันตรงนี้นะครับ เราจะใช้ สายยาง สายยางกับ มาไล่ลมนะครับกันน้ำมัน กันน้ำมันตรงนี้กระเด็นออกไป โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์กันเลยครับ โอเคครับ แรกก็ถอดจุดตรงนี้ออกก่อน ตรงนี้ออกก่อนนะครับนี่ครับ กับฝากันดินเข้าไป แล้วเราก็จะเอา แจ แจเบอร์แปดเบอร์แปดนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ใส่ใส่เข้าไปในนี้ นี่ ใส่ เบอร์แปดแจแหวนเบอร์แปด แล้วก็ตามด้วย สายยางสวมเข้าไป กันน้ำมันมันกระเด็น นี่ ใส่เข้าไปนะครับ ทีนี้ สายปลายปลายสายยางอีกเส้นหนึ่งนะครับ แล้วเราจะมาใส่ ใส่กระป๋อง นี่ ใส่เอาเอาน้ำมันใส่กระป๋องไว้ นี่นะครับมังใส่กระป๋องแบบนี้ กันให้น้ำมันเปื้อนให้น้ำมันเปื้อน นี่ ตอนนี้ทีนี้เราจะทำการไล่ ไล่ก็คือ โอเคโด เราไปดูทางบนกัน ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นปั๊มตัวบน เปิดมา เราจะถ่าย เราจะถ่ายน้ำมันใหม่ ถ่ายน้ำมันตัวนี้ใหม่ก่อน ถ่ายน้ำมันตัวนี้ ตัวนี้เป็นปั๊มตัวบนนะครับท่านผู้ชมครับ ปั๊มน้ำมัน ปั๊ม ปั๊มมันคาร์ด แต่เราต้องไปถ่ายตัวข้างล่าง ถ่ายตัวข้างล่าง โดยการ ใช้ สายยางรองล่างนะครับ แต่เรา ต้องคอยเติม คอยเติมน้ำมันตัวนี้ด้วย เราไปคลายน็อตตัวถ่ายน้ำมันอะ อะ นี่ครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ เราก็จะย้ำคลัตช์เนาะ เหยียบปล่อยเหยียบปล่อยนะครับ เอาลองเหยียบหน่อยเหยียบคลัตช์หน่อย เหยียบปล่อยตัวนี้แล้วเราก็จะไปขาย เราจะไปคลายตัว ไล่ลมข้างล่างกัน นะเหยียบเหยียบสุดไหมนะเหยียบสุดขาเลยนะ ไกลเกินไปหรือเปล่าบ่อะ เหยียบสุดไหมนะสุดไหมสุดติดพื้นเลยไหมอ่ะเราเหยียบติดพื้นนะถ้ายังไม่บอกให้คลายปล่อยก็ยังไม่ต้องปล่อยนะ ถ้าเกิดเราปล่อยออกมาตอนเนี้ยมันจะดูดลมเข้ามาด้วย ดูดลมเข้ามาก็เรื่องใหญ่โอเคครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับ เราขันออกก่อน คลาย อึ๊บเงี้ยแล้วก็เหยียบเอาเหยียบมอด เหยียบ โอเค แล้วเราก็ขันปิด ปิดแล้วก็ปล่อยปล่อยมอด ปล่อยยัง ปล่อยยัง งัดขึ้นดิ ฮะ ฮะ ขึ้นยัง โอเคขันแล้วก็ปล่อย ปล่อย อึ๊บ ถ้าเวลาเราเหยียบมันจะนี้จะไปอ่ะเหยียบมัด เหยียบสุดเลย สุดยัง แล้วเราก็ขันปิด ขันปิดตัวนี้นะครับปิด ปล่อย ปล่อยยัง โอเค นี่ครับ หลังจากเราเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยมันก็จะดูดน้ำมันลงไป แล้วก็ค่อยๆเติมลงไปเรื่อย เติมให้มันไล่น้ำมันอันเก่าออกนะครับ เตรียม ขนาดนี้เราก็ไปเหยียบไล่ใหม่ จนกว่าน้ำมันจะ ออกหมดใสๆอะครับ งั้นเราก็ไปไล่อีก ไล่ไปเรื่อยๆนี่นะครับน้ำมัน ที่เราเรามาจะดำๆนะ ไล่เอาตามสายตรงนี้ นะครับท่านผู้ชมครับ เอาไล่ไปเรื่อยๆโอ้ นี่ นี่คือน้ำมัน ว่าเอาสีดำๆนะครับไหลตามสายมาเนี่ย ไล่ไปเรื่อยสักเหยียบสักสี่ครั้งขึ้นไปเติม โอเคครับ ไล่กันอีก คลายก่อนนะครับ คลายไปฝั่งนี้ อ่าเหยียบมาด ปึ๊บเห็นไหมน้ำมันไหลออกมา ปล่อย ปล่อยได้ ฮะ ทำก่อนดึงดึงขึ้นเลย ไปยัง เราเปิดอีก ปึ๊บอ่าเหยียบ โอเคแล้วก็ปิด ปิดแล้วก็ปล่อยแล้วก็ปล่อยคาดนะครับปิดไว้แล้วก็ปล่อยเอาปล่อยคาด ปล่อยเลยมอด เด้งขึ้นยัง ฮะ โอเคแล้วเราก็เปิดใหม่ อีกทีละสองแล้วนะ อีกสองที ปึ๊บ อ่ะเหยียบ โอเค อ่ะปล่อย ยัง โอเค เดี๋ยวเราก็เปิดเปิดวาล์วตรงนี้อีก เปิดวาล์วก่อน เปิดวาล์ว แล้วก็เหยียบเหยียบ ปึ๊บไปเห็นไหมแล้วก็ขันปิด ปิดแล้วก็ ปล่อยคาดอ่ะปล่อยคาด ไปย่าง แล้วเราก็ขึ้นไปดูน้ำมันอีกข้างบนดีว่ายุบ อย่าลืมนะครับตรงนั้นต้องลองไปหมั่นเติมน้ำมันด้านบนด้วย ตอนนี้นี่น้ำมัน มันที่เราถ่ายลงมา อ่าก็ป๋องไว้รองไว้ นี่ครับ ดำๆอันนี้เราปิดไว้อยู่นะ แล้วเราขึ้นไปดูน้ำมันเติมน้ำมันข้างบนกัน นี่ครับเห็นไหม น้ำมันมันมันยุบลงไป เห็นไหม มันยุบลงไปแล้วก็เติมลงไปอีก ทีนี้เราก็ไปเหยียบข้างล่างอีก เหยียบไล่ออกไป ปล่อยทางล่างไล่ลงทางล่างต่อไป โอเคถ้าเรามาไล่กันต่อ ตรงนี้ น้ำมัน น้ำมันยังค้างสายนะครับ เอามาเหยียบ ไป เหยียบ ไป ไป เหยียบ ไป เหยียบ ไป เหยียบ ไป มาแล้วอย่าปล่อยอย่าปล่อยเด้อ ไป เหยียบ ไป เหยียบ ไป เหยียบ ไป อ่ะเหยียบ ไป เด้งขึ้นยัง เหยียบ ไป พร้อมยังมอด ยับ ไป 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 เย้ อืม ยับ ไป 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 ครับหลังจากน้ำมัน น้ำมันไม่ น้ำมันใส่แล้วนะครับเนี่ยน้ำมันใส่แล้วก็ พอ นะครับถอดตัวนี้ออก ใส่ยาง ใส่ยางออกนะครับท่านผู้ชมครับ ยางเสร็จแล้วก็ เอา นี่ออกมา ประแจออกมาแล้วก็ใส่ ใส่จงกันดินนะครับท่านผู้ชมว่ากันดินตรงที่เราไล่ลมเนี่ยใส่เข้าไปเหมือนเดิม ทีนี้ใส่เข้าไปใส่ไปที่เดิม ฝุ่นเราไล่ทีหลังมันจะไล่ไม่ออกนะครับท่านผู้ชมครับ ใส่เข้าไปให้เหมือนเดิมเลย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ แล้วเราก็ขึ้นไปดูข้างบน เติมน้ำมันให้คงที่ ครับ นะครับหลังจากเราไล่น้ำมันใส่แล้วครับ เราก็จะเติมน้ำมัน เติมน้ำมันให้ไว้คงที่ ไล่จนใสจนเราพอใจแล้วนะครับ เราก็เติมไว้ เสร็จ ใสแล้ว ก็ปิดฝาครับ นี่ครับน้ำมันคลัตช์ที่เราถ่ายออกมาเก่าที่เราเปลี่ยนมานะครับท่านผู้ชม จะดำๆมันมีตะกอน มันทำให้คลัตช์ไม่เด้ง เข้าเกียร์ยาก นะครับ ดำปิ๊ปี้เลย โอเคครับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ